คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้แอดมิน9มาเชียร์กับจิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง เลขแนวทางด่วนสุดๆกับพ่อเซียนหนองคายเด้อครับผมที่เพิ่นอาจจะให้มาเลข3ตัวบนครับผม3หางคือเก่าแล้วครับพี่น้อง สำหรับงวดนี้ได้มาแล้วครับ ไปฟังเรื่องเล่านำกันเด้อครับผมว่าจะเป็นจังไดครับพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับ9มาเชียร์ในเด้อครับผมก่อนสิเบิ่งตัวเลขของพ่อแอดมิน9มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเซียนหนองคายเด้อครับผมที่ให้แนวทางมากับพี่น้อง FC กับ9มาเชียร์นี่ครับผม พ่อครับ
ครับ
แอดมิน9มาเชียร์สวัสดีพ่อเซียนหนองคายได้ครับผม
ครับครับ
พ่อหวัดดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
กินข้าวแลงไปเนี่ย
ออกไปกินเลยเด้
โอ้
ครับ คือได้ยินข่าวว่า
ข้าวแลง
อันตามนัดมาแล้วบ่ครับผม เลขที่ว่าครับผม
กลับมาแล้วล่ะจักสิแม่นบ่แม่น
มาแล้ว
อืม
ครับ
ฟังหูไว้หูซั่นล่ะ
ก็มาแล้วอยากให้มันเข้าคือจั่งเก่าหาแล้วเนาะ
โอ้ แม่นครับผม
เออก็ซุ่มนั่นล่ะก็กลุ่มนั่นล่ะ
ครับ นี่ก็คือที่ อันบอกกันไว้ก่อนหน้านี้เด้อครับผมเพิ่นจะมี เลขเด็ดมาช่วงเลาะๆใกล้มื้อนี่ครับผม คลิปนี้ก็มาแล้วครับพี่น้อง เพิ่นก็ว่า บ่น่าพลาดนะงวดนี้ครับผม
ตามที่เคยให้มามันก็บ่พลาดแล้วแต่ว่างวดนี้สิเป็นจังได
อืม
คือเก่าหาเนี่ยมันแม่นบ่ได้กลับเลย
ครับ
59ซั่นน่ะบ่แม่น95
อืมแม่นอยู่
59
เออ ที่เพิ่นให้จับให้359เนาะ 395
แม่นครับ ครับ
นั่นแหละ
มาแล้วบาดนี้พี่น้อง
อืม
มาแล้ว จังว่าคันให้แม่นนั่นใครพี่น้องได้ใช้หนี้ใช้สินยังว่า
ครับ
แต่ถึงเจ้าของนั่นเหรอวะ
แม่นอยู่ เจ้าของนำ
เจ้าของนั่นล่ะ
อัน ลงคลิปไปก่อนหน้านี้ กับพี่น้อง FC เพิ่นก็ มักนำอยู่เลขบ่ว่าเลขสองหางสามหางแล้วก็สายเขมรพร้อมบัดนี้ ครับ
เพิ่นว่าเก่ากับเก่าอีหลีนั่นล่ะ
เก้ากับเก้าคือเก่าบ่ครับ
แม่นแม่นเก่าเก่าเก่าก็หลักสิบนั่น
ครับ หลักสิบพร้อม
แม่น
ครับ เน้นให้แล้วเด้อบาดพี่น้อง
ตัดก็สิตัดอันตัดทหารก็พอเด้อตัดถ้ามันจับสามตัวให้มันบ่ล่ะเฮาก็ไปตัดท้ายตัดท้ายมันบ่
ครับ
คันเฮาบ่นั่นเฮาก็บอกเพิ่นว่า ให้กันบุญกันลางแหน่อย่าไปประมาทหลาย
อืมเลขมันหน่อยหาง
บางที
แม่น
มันหน่อยหางอย่าไปประมาทหลายครับคันถือก็มันถือเนื้อๆโลด
ตัดเหรียญบนราง
แม่น ที่จับเพิ่นจับมาให้ก็เป็นสามหางเนาะ
ครับผม
มันสิมีตัวขึ้นตัวลงแค่นั้นล่ะ
อืม
เลขก็ยืนเก้าคือเก่า
ง่ายๆครับ
ง่ายๆนึง ถ้ามันถือแต่มันถือหนักๆจังๆโลด
แม่นอยู่ครับ
ตัวขีดเส้นใต้ก็ขีดให้แล้วตัวเน้นให้แล้ว ว่าเราก็จะไปเน้นนั่นตัวใดตัวหนึ่งเถาะ ให้มันได้ก็มันได้นำกันโลด
ครับ
เอาเรื่องไป
สาม เข้าเรื่องระบาดนี่ครับผม
เก็บสอบปุ๋ยรอเด้อค่ะท่านผู้ชมบาดนี้ ได้คักได้แน่งวดนี้
เอา เพราะว่าก่อนอันนี้เว้าจังว่าเนี่ยก่อนสิได้ก่อนสิขอยากยากนี่บ่แม่นเอามาง่ายๆ
อืม
ครับ
เพิ่นบ่ฮักเพิ่นก็บ่ให้
แม่นอยู่พ่อ
มันของจังซี่มันเว้ายากนี่นำเสีย
แม่นอยู่
ส่วนคันเว้านำดีเว้านำเพิ่นบ่ดีเพิ่นก็บ่ให้เด้
ครับ
มันเว้ายากแม่นบ่งวดลงยาเพิ่นได้เพิ่นก็อักเอาแม่นบ่ เพิ่นได้ทั้ง 50ได้ทั้ง70
<laughs> โอ้เนาะ
โอ้
เพิ่นไปซื้อรถเก๋งเงินสดเลย
นั่นพันยามให้เฮาผัดเอามาลงพัน
เพิ่นน่ะเพิ่นว่าโอ้ยให้ไปงวดนั้นมันผิดเด้
อืม
มันผิดบัดนี้เพิ่นเลยว่าโอ้ยขอพักเพิ่นเด้อ
อืม
บัดพักแต่ทางเฮาบัดนี้ทางเพิ่นบ่พัก
เออทางเพิ่นสู้ทางนี้พักดิบัด
แม่นเพิ่นก็ย้านเนาะ
พักบัดนี้โอ้ยจังว่า เอาใจยากว่าคันไปเว้าผิดใจเพิ่นบ่ได้เด้
เออ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับผม
มาตามให้โอ้ยอ้ายเอ้ย มาให้เนี่ยปัน ลูกหลานมา ปลดภัยลูกหลานเนี่ยแต่ เพิ่นก็ไปซื้อรถเก๋งเฉยเพิ่นเอาเนี่ย
โอ
ป๊าดซื้อร้ถเก๋ง
แต่ว่าเพิ่นให้เฮางวดแรกมันก็เข้าอยู่เนาะพ่อแต่ว่า
ครับเข้า
บัดนี้มางวดนั้น
มันมาพลาดงวดที่สอง
งวดที่สองมันไปบ่ถึงเนาะพ่อเนาะ
อืม
แม่นมันไปบ่ถึง
มันไปบ่ถึง
เพิ่นก็เลยโอ้ยจังได๋เว้าออดเพิ่นนี่ก็สิได้
อืม
จังว่าโอ้ยให้เขาให้ท่านคือเก่าหานี่แน่ยังว่า เพราะว่าก็เพิ่นว่าเจ้าตัวผู้เพิ่นเอามาเพิ่นก็
อืม
ซื้อไว้หลายแล้วล่ะ
ครับ
จนทางบ้านเฮานี่บ่ขายแล้วเลขเพิ่นน่ะ
อืม
เต็มอัตราแล้ว
คันคนผู้นี้บ่ขายแล้ว
โอ้
ท่านซื้อว่าจังซี่จังซี่เขาบ่ขายเลย
อืม
มันแน่ก็กันอยู่
ครับ
เอา ก็พิจารณาเอาแล้วแต่ผู้มักผู้บ่มักเด้ออันนี้ก็ได้
แม่นอยู่ค่ะ
ครับผม
อันมันบังคับกันบ่ได้เฮาก็บ่ฮู้ว่าตัวใดมันสิออกเนาะ
ครับผม ครับ
ใจนี่ก็อยากให้ถือเบิดแล้วบ่อยากให้ผิดหวังจักคนดอก
สาธุงวดนี้ขอให้แข็งๆเด้อครับผม
จังว่าผู้ใดก็มีหนี้มีสินก็อยากให้พ้นทุกข์พ้นยากเนาะทุกคนเนาะ
ครับ ครับผม
เอา หางที่หนึ่งก็196
196ครับผม
หางที่สองก็197
197
หางที่สามก็198
198
อันละตัดท้ายตัดท้าย
ตัดเล่นก็มี96 97 98บ่ครับผม
อันหางที่เน้นอันนี้ เจ้าของมักกับอันนี้
ครับ มักที่ว่าจะหนักๆที่ครับ
มัก เก้า มักกัน97นี่นะ197นี่
197 97ครับผม
อันละมัก
กลับ
แห้งๆ
มักแห้งเด้อครับผมตัวนี้ พิเศษ กลับด้วยเด้อครับผม
นะ เพิ่นพิจารณาเอาเพิ่นเฮ็ดจังใดก็ไปตัดแยกเอา ผู้ใดมัก19ก็สามารถตัดได้เด้นะแต่ว่าบ่อยากเฮ็ดหลาย
ครับ
19 18ก็เฮ็ดได้คือกัน แต่ว่าเฮาเฮ็ดไปหลายเพิ่นก็สิว่าหลายหางเพิ่นไปเฮ็ดเอา
ครับผม แต่ว่าก็อยู่ในนี้แหล้วเนาะครับ
คือสิ 18ก็อยู่ในนี้
<laughs> 18
ถ้าสิเว้าไปนะ
ครับ 18 อีกแล้ว
อันให้เพิ่นผู้เพิ่นเล่นเนี่ยเพิ่นก็เข้าใจอยู่ดอก
อืม
แต่ว่า18นี่ก็ย้ำคือเก่าพ่อนี่บ่ถิ่ม 18มักคือเก่าอันนี้คิดว่าเอ้าล่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็
ครับ
คูณไว้หั่นล่ะเพื่อบ่เสียใจเนาะ
ครับผม แม่นอยู่
มันบ่เป็นการประมาทเด้หามันมาโผล่มาให้มันได้ถือ อย่าว่าโอ๊ยเสียดายเด้อย่าว่า
แต่ว่าตอนใดนำเพิ่นมันบ่ค่อยกลับเดะพ่อข้างหลังเด้อข้างหลัง
แม่นอยากให้ว่าจังซั่นนั่นล่ะ
อืม
มันบ่กลับจักเทื่อ
แต่ว่าอันที่ว่าสามตัวมันบ่ได้จักเที่ยนะ
อืม
แม่นมันบ่เข้าหลักร้อย
อืม
ต้องกลับไว้เนาะสามตัวเนาะ
บัดนี้อันที่ว่า
แม่น สองตัว
หลักยืนหลักเก่านี่มันยืนอยู่แล้ว
ครับ
ผู้เพิ่นเคยซื้อเคยเล่นนำมันก็อาจสิซ่อมถูกอยู่
แม่นได้มาอีกแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมผู้เก่าที่ หาเก่าเนาะ
ครับผม
แม่นนั่นน่ะผู้เพิ่นเคยเบิ่งคลิปนั่นน่ะ
ค่ะ
มันสิจำได้เลยล่ะ
ไปล่างได้สำหรับน้ำเชียร์เด้อพ่อไปล่างได้คู่เดียว ถ้าเราตัดหางอ่อนดอก
แม่นบ่
ไปสำหรับตัวน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชมผู้อื่นก็ <laughs> FC สิไปก็ได้เนาะ
ครับ
97ตัวเดียวไปล่างได้
ก็แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดเนาะอันนี้
97
เนาะ
ก็ ถ้ามันแม่นนะมันบ่แม่นก็จะว่ากัน
อืมอันนี้ความคิดของส่วนบุคคล
แต่ว่าส่วนสิได้มาก็บ่แม่นของง่าย
ครับผม
ค่ะแม่นอยู่
บางอย่างเราได้400,000บางอย่างได้400,000
โอ้คอมแมนเพิ่นได้ออกรถใหม่นะแหม
โอ้ย อืม
เพิ่นได้ฮอดอัน3ตัวคูณเนาะ
พูดน่ะ
เพิ่นได้ทุกอย่างเพิ่นเป็นพ่อค้าขายเลขอย่าเว้าหลาย
เอออย่า
<laughs>
บอกแล้ว
เออ
รู้ทั้งโลกบัดนี้ <laughs>
<laughs> ว่าเว้าหลายติเห็นได้ยินหมดแล้วบาดนี้
แล้ว เอาเจ้าของขายเนาะเจ้าของก็ลงเอาลงเอาเนาะ
อืม
ผู้ใดมันซื้อก็อัน
โอ้ แม่นอยู่
เฮ้อ นี่ละมา
แต่ว่าพ่อมาบ่คือหมู่จักหม่องเลยเด้อคันจับเลขสามตัว
อันละมันสิซื้อง่ายน้ำแก่จะไปเว้า
อืม
จะเว้าหลายติ
ให้
แม่น
มันซื้อง่ายโลดเพราะว่ามันก็เข้ากับเลขเจ้าของเบิดซุตัวเล่น
แม่นอยู่เนาะเขากับเลขเพิ่น
แม่นอยู่ครับผม
แม่นบ่มีแตะหกเท่านั้นของพ่อ
พ่อบ่มีอันนั้นเด้ บ่มีแต่ศูนย์เพิ่น
นะ เออ
บ่มีแต่ศูนย์
เอา ก็ศูนย์ร่องหนึ่งนี่เด้เออหนึ่งร่องศูนย์นี่เด้
หนึ่งเนี่ยมาแน่นอนล่ะ
อืม
ครับ
อย่าลืมเด้อพ่อเซียนหนองคาย
ขอให้มันเข้านะขอให้มันเข้าเนาะ
ครับผม
เลขวิ่งเพิ่นบ่หลุดง่ายๆเดะ
งวดนี้เพิ่นให้0กับ1เนาะแต่ว่าเพิ่นให้1แต่ว่าร่อง0
อืม งวด งวดว่าหัน5กับ7เนาะบนกับล่างเลย
ครับ
ถึงว่ามันเข้าประกบกันก็เลย อันเลขในตารางกับแม่นเบิดแล้วอยู่นี่
ครับ
แต่ว่าเราจับบ่ถึงเนาะอันที่ว่ารูดให้พี่น้องรูดเนาะ
เที่ยวนั้นบ่ถึงอีหลีครับผม
อืม
แต่ว่าก็ยังมี97อยู่เด้อล่ะ
อืม
มีอยู่ถ้ามันออกหางนี่ก็ถือคือเก่าพี่น้อง ถือยกซ่องเลย
อะ
ครับผม
เอาพ่อบาดนี้
เอาบัดนี้
ก็สิรบกวนส่ำนี้เด้อบาดได้ของดีแล้ว
ครับ
เอาพิจารณาเอาเนาะโชคให้มัน
ขอบคุณหลายๆครับ
ให้
ค่ะ
พ่อ
มันแม่น
ครับ
ว่ามันไปพ้อไว้ล่ะ
บึ้ย
จักสิเป็นจังได
เขาใส่ลูกปิงปองไว้แล้ว
อ๋อความหมายเพิ่น
รอมื้ออื่น 3:40
รอตกปอกตอกล็อกนี่มาพ่อตัวนี้
3 โมงแลง 50
โอเค เอา
อ๋อโศกๆมัน
สุขๆมันๆสวัสดี
ค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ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 
ครับ เอาครับพี่น้องก็มาโค้งสุดท้ายแบบโดนสุดๆเด้อครับผมตามนัดก็คือเลขที่เพิ่นเคยให้เข้ามาก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะ
95
ครับผม งวดนี้เพิ่นก็ให้มา3หางคือเก่าแล้วครับผม3ตัวบนก็ตัดเลนเอานำครับผมบนล่างครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีเด้อครับพี่น้อง FC ของเก่ามาเชียร์ Channel ถูกหวยและเงินเป็นน้ำกันครับผม ครับโดยคาถาเงินบ่ขาดมือเด้อครับพี่น้องเงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ